ครับสำหรับความร่วมมือกับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของม.ปัตตานีในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ประเด็นแรกผมอยากว่าการศึกษาในครั้งนี้เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่เราได้ดำเนินการเสร็จไปแล้วนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีประเด็นในข้อห่วงกังวลในเรื่องของผลกระทบ ของโรงไฟฟ้าต่ออาชีพรายได้วิถีชีวิตหรือสุขภาพอนามัยดังนั้นเนี่ยเพื่อให้เกิดความมั่นใจเนี่ยเราจึงได้ขอความร่วมมือนะครับจากสถาบัน ที่เป็นสถาบันกลางนะครับมาศึกษาข้อเท็จจริงนะครับในคราวนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการจัดทำฐานข้อมูลด้านสังคมเศรษฐกิจแล้วก็สุขภาพอนามัยของคนแถวบ้านคลองประดู่ที่เทพานะครับ เราทำเพื่ออะไรเพื่อจะได้ทราบว่าก่อนที่มีโรงไฟฟ้านั้นเนี่ยประชาชนที่อยู่รอบโรงไฟฟ้าเนี่ยมีอาชีพมีรายได้นะครับการทำมาหากินสุขภาพเป็นอย่างไรและพอมีโรงไฟฟ้าเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่เป็นข้อห่วงกังวลเนี่ยนะครับเป็นอย่างที่ได้พูดหรือเปล่านะครับว่าอาชีพลดลงไหมรายได้ลดลงไหมสุขภาพแย่ลงไหมนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นในเรื่องของการพิสูจน์ข้อเท็จจริงนะครับหลังจากที่อาจารย์ทำการศึกษาเบื้องต้นนะครับประมาณ3เดือนนะครับก็จะมีการรายงานผลให้กับชุมชนได้รับทราบหลังจากนั้นเนี่ยเราคงมีการติดตามตรวจสอบนะครับข้อเท็จจริงว่าเมื่อมีโรงไฟฟ้าแล้วเนี่ยนะครับผลจะเป็นอย่างไรอีกผลอีกประการหนึ่งที่จะได้จากการศึกษาเนี่ยนะครับก็คือการเราจะ นำเอาข้อมูลพื้นฐานมาทำแผนในการพัฒนาคุณภาพชีวิตส่งเสริมอาชีพรายได้นะครับให้ตรงกับความต้องการของชุมชนหรือแม้กระทั่งว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีในเรื่องของสุขภาพอนามัยเรื่องยาเสพติดจะได้มาหาหนทางในการแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องนะครับอันนี้เป็นประเด็นหลัก ผมมั่นใจครับเพราะว่า ฐานข้อมูลเนี่ยนะครับจะเป็นสิ่งที่ยืนยันนะครับว่าก่อนมีโรงไฟฟ้าเป็นอย่างไรนะครับแล้วหลังมีอย่างไร ข้อมูลที่ได้นะครับจะทำแผนที่เรียกว่าแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมประกอบนะครับว่าเราจะได้มากำหนดว่าเราจะมีกิจกรรมหรือการพัฒนาอะไรนะครับแล้วก็มีงบประมาณในส่วนใดที่จะมาพัฒนาให้เทพาเกิดความมั่นคงมากยิ่งขึ้นก็อยากขอความร่วมมือนะครับจาก ชุมชนที่อยู่รอบโรงไฟฟ้านะครับพื้นที่โครงการเนี่ยนะครับว่า ทางอาจารย์เนี่ยคงจะต้องไปสัมภาษณ์ทุกครัวเรือนที่อยู่รอบๆนะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือท่านจะต้องให้ข้อมูลที่เป็นจริงกับอาจารย์นะครับเพื่อ จะได้มาประมวลหรือวิเคราะห์ได้อย่างถูกต้อง